โหดๆเทพๆเลยครับผม โหดๆเทพๆเลยวันนี้3ดอก3จุด ฉายานะครับผมครบทุกช่องเลยครับ พูดได้ว่าเทพจริงๆหัวแคนนะครับผม เลเวล9ครับผมชื่อแคนปากราราราม ส่วนสถิติแคนสวยมากครับผม 60.66% นะครับผมชนะ602,221 นะครับผมแพ้ 9,000 เอ้ย 3,955 ครับ ช่วงนี้ปากรวนมากนะครับก็พูดเร็วหน่อยครับ มาดูเรื่องของปืนหลักเลยครับผม RS3 ถาวร RE Sport นะครับผมเหลือ6วัน RS3 GL นะครับผมเหลือ19ชั่วโมงนะครับผม R ขาวนะครับผม เหลือ13วันนะครับ คิสเปอร์วีนะครับผมถาวรพีกศูนย์ถาวรนะครับผมสไนเขียวนะครับผม L11 M200 นะครับเช็ค M200 เลย บาเรตนะครับที่ขาดไม่ได้เลยบาเรต2นะครับผม2ควงขาวนะครับ MSL นะครับ M187W นะครับผม ปืนลูกโม่นะครับพกบอมนะครับ ไอเทมนะครับเหลืออย่างละเดือนเลย ซื้อไปพร้อมเล่นจำๆเลยครับผม ก็ขอขอบคุณกันเท่านี้นะครับผม